เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจาะรายละเอียด All-New Mitsubishi Triton 2023 มาแบบนี้จะถูกใจคนไทยไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ ข่าวของรถกระบะรุ่นใหม่ อย่าง All-New Mitsubishi Triton ก็ออกมาเห็นกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ก็มีภาพการวิ่งทดสอบ ก่อนการเปิดตัวในปี 2023 ซึ่งคาดว่าจะมีขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดมีมาให้เป็นทางเลือกสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ ว่ารูปร่างหน้าตาถ้าออกมาแบบนี้จะถูกใจเพื่อนๆหรือไม่ การออกแบบโดยรวมนั้น รูปทรงสัดส่วนคล้ายกับนิสสันฟรอนเทียร์ตัวรถของไททันใหม่นั้น ดูสมส่วนมีขนาดใหญ่บึกบึนมากกว่ารุ่นเดิม ด้านข้างตัวรถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คือเส้นขอบแนวนอน ข้างตัวรถที่มีเหลี่ยมสันเห็นได้อย่างชัดเจน มาพร้อมกับระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น ในส่วนของด้านหน้านั้น จะมาพร้อมกับกระจังหน้าแนวตั้ง รูปแบบใหม่ขนาดใหญ่ ตกแต่งโครเมียมตรงขอบกระจังหน้า ที่เป็นเอกลักษณ์ของมิตซูบิชิอย่าง Dynamic Shield ทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าดูโค้งมนมากกว่ารุ่นเดิม ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบปัจจุบันของมิตซูบิชิที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED อยู่ที่ด้านบนสุด ติดกับขอบฝากระโปรงหน้า ถัดลงมาจะเป็นชุดไฟหน้าหลัก และคาดว่าจะเป็นแบบ LED Projector ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้า All-New Mitsubishi Triton จะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Nissan Navara ที่กำลังจะเปิดตัว มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซล แตกต่างกันไปตามตลาด และคาดว่าจะมีเครื่องยนต์ขุมพลังทางเลือก อย่างเบนซินปลั๊กอินไฮบริด โดยรวมแล้วรอบนี้ Mitsubishi Triton ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีสำหรับรูปร่างหน้าตาของตัวรถ น่าจะถูกใจคนไทย แต่ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น จะเร็วขึ้นหรือไม่ ระบบความปลอดภัย จะให้มาพอที่จะสู้กับคู่แข่งได้หรือไม่สำหรับเพื่อนๆแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ